ในงานเปิดตัวหนังสือจะเจอพระเอกที่ชื่อเจซู เขาเป็นนักเขียนชื่อดังจากหนังสือเรื่องราวความรัก ซึ่งเขาจะมีข้อคิดให้ทุกคนที่ได้อ่านก้าวผ่านปัญหาชีวิตคู่ แต่ทว่าตัวเขาดันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ นั่นเพราะตั้งแต่มีลูก ความรักเขาก็จืดชืด แถมแฟนที่ชื่อกีกี้ เธอก็มักปล่อยปละละเลย ไม่ยอมทำอย่างว่ากับเขา แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตเขาก็เจอจุดเปลี่ยน ซึ่งมีสาวสวยคนหนึ่งสนใจคอนโดที่เขาปล่อยเช่า เธอชื่อว่าเอเลน สาวมากเสน่ห์ลูกครึ่งญี่ปุ่น ระหว่างที่มาดูห้อง เอเลนก็ทำให้เขาแทบละสายตาจากเธอไม่ได้ แถมเธอเหมือนจะอ่อย แกล้งลืมเกงลิงที่เพิ่งซื้อไว้ในห้องพระเอกซะงั้น ซึ่งเขาเก็บกดมานานเลยแอบคิดเตลิดไปไกล โดยเก็บไปคิดเพ้อฝัน แอบนึกถึงเอเลนไม่พัก ซึ่งในระหว่างนั้นจู่ๆเอเลนก็โทรมาขอต่อราคาค่าเช่าห้อง พระเอกก็ไม่รอช้าลดราคาให้เธอซะงั้น เพราะเขาอยากเจอเธออีก ซึ่งห้องที่เธอเช่าจะอยู่ชั้นบนของห้องเขา หลังจากเช่าห้องเรียบร้อย เขาก็เจอเอเลนอีกครั้ง ซึ่งเธอกำลังว่ายน้ำในสระว่ายน้ำของคอนโด พระเอกก็จ้องไม่พัก แถมเขาแอบถ่ายคลิปซะงั้น ก่อนเขาจะพลาดตกน้ำ แต่นั่นก็ทำให้เขามีโอกาสได้คุยกับเธอ โดยเธอเข้ามาทักทายคุยกับเขาด้วยความ friendly ซึ่งการได้คุยกับเธอทำให้เขายิ่งคิดฟุ้งซ่าน เขาหลงเสน่ห์อย่างจัง แอบคิดลึกเตลิดไปไกล แต่ผ่านไปไม่นาน สิ่งที่เขาแอบคิดฟุ้งซ่าน มันดันกลายเป็นจริงซะงั้น นั่นเพราะเอเลนโทรหาเหมือนตั้งใจจะอ่อยพระเอก ซึ่งเธอโทรบอกให้เขามาเก็บค่าเช่าที่ห้องเธอ พระเอกก็ไม่รอช้า โม้แฟนว่าจะไปจ็อกกิ้งในฟิตเนสของคอนโด ก่อนจะขึ้นไปหาเอเลน แล้วเขาก็ต้องช็อกเพราะเธอยื่นข้อเสนอที่ตัวเขาไม่อยากจะเชื่อ เธอบอกจะกิ๊กกับเขาแลกกับค่าเช่าห้องครึ่งหนึ่ง ซึ่งเขารีบตอบตกลงก่อนจะบุกจู่โจมทันที หลังจากนั้นมาพระเอกก็หลงเอเลนอย่างมาก และแทบจะทุกวันเขาก็มักจะโกหกแฟนว่าเขาจะไปฟิตเนสเพื่อจะขึ้นไปหาเอเลน ซึ่งเขามีความสุขมาก แถมยังไปโม้กับเพื่อนว่าเขาแอบมีกิ๊กสุดแซ่บ นั่นเพราะความจริงแล้วแก๊งพระเอกเจ้าชู้ทุกคน ก่อนเพื่อนจะเตือนพระเอกว่าระวังโดนแฟนจับได้ นั่นก็เพราะแฟนเขาเหมือนจะเป็นโรคไบโพล่า ซึ่งเมื่อหลายปีก่อน เธอเคยโกรธพระเอกสุดขั้วจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่พระเอกไม่สน ก่อนเอเลนจะแชทมา บอกว่าเธอมีเรื่องด่วน อยากจะคุยกับเขาที่ห้อง จนพระเอกไปถึง เธอก็เริ่มทำตัวแปลกๆ โดยแกล้งทำเป็นพูดเล่น บอกให้เขาช่วยเซ็นสัญญา ว่าเธอจะกิ๊กกับเขาแลกกับค่าเช่าห้องครึ่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็ยอมเซ็นเพราะคิดว่าเธอแค่เล่นสนุก จนเวลาต่อมาพระเอกจะไปหาเอเลนโมว่าไปฟิตเนสเช่นเคย แต่ทว่าวันนี้แฟนดันขอไปด้วยซะงั้น ซึ่งเขาก็ได้แต่เซ็งเข้าฟิตเนสด้วยความหงุดหงิด แถมในระหว่างนั้นแฟนคลับหนังสือพระเอกก็เข้ามาขอลายเซ็นเขา บอกสิ่งที่เขาเขียนช่วยแก้ปัญหาให้คู่รักได้ แต่ด้วยความหงุดหงิดเขาก็เผยธาตุแท้ซะงั้น โดยพูดประชดประชันและพูดถึงความรักแง่ลบ แฟนคลับก็ดูผิดหวังที่เขาช่างต่างกับในหนังสือ หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มหนักข้อ เพราะเขาอยากมีเวลาอยู่ใกล้ชิดเอเลนมากขึ้น โดยเขาโกหกแฟนว่าจะพาไปเที่ยวเกาหลี แต่ก่อนขึ้นเครื่อง1วัน เขาก็อ้างว่าติดธุระ โดยเขาสั่งให้เลขาช่วยโทรมาโกหกว่าพรุ่งนี้มีงานเร่งด่วน ซึ่งแฟนก็หลงเชื่อ และเธอเสียดายค่าตั๋วกับโรงแรมที่จองไว้แล้ว เธอเลยจะไปกับเพื่อน ปล่อยให้พระเอกอยู่บ้านกับลูก ซึ่งเขาก็ดีใจมากก่อนรีบแชทไปบอกเอเลน แต่เธอเห็นว่าพระเอกหลงเธอจนโงหัวไม่ขึ้น เธอเลยฉวยโอกาสทำข้อตกลงกับเขาอีกครั้ง โดยเธอจะให้พระเอกจ่ายเงินเดือนให้เธอทุกเดือน แถมเธอจะเลิกจ่ายค่าเช่าห้องให้เขาอีกด้วย ด้วยความหน้ามืดตามัว เขาก็ยอมตกลงซะงั้น จนวันต่อมาหลังจากแฟนบินไปเกาหลี เขาก็นัดเอเลนมาห้อง ซึ่งเขามีความสุขมากที่ได้ใช้เวลากับเธอ จน1อาทิตย์ผ่านไป แฟนก็กลับมาจากเกาหลี ในขณะที่เอเลนเห็นว่าพระเอกติดเธออย่างมาก เธอเลยทำเป็นเล่นตัว ไม่ยอมให้เขาไปหา เพื่อจะหลอกขอเพิ่มเงินเดือน ซึ่งเขาเริ่มจ่ายไม่ไหว และเหมือนเขาจะได้สติ รู้ตัวว่าเขากำลังโดนหลอก หลังจากได้สติ เขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง ในขณะที่เอเลน เธอก็ตามราวีไม่เลิก เธอมักจะมาหาเขาเพื่อจะขอยืมเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเขาก็ปฏิเสธ แต่เอเลนก็ยังตื้อตามมากวนประสาทไม่พัก โดยระหว่าง present หนังสือเรื่องการครองชีวิตคู่ เธอก็ถามต่อหน้าแฟนคลับ เรื่องการแอบนอกใจคู่รัก พระเอกก็ได้แต่เหวอก่อนจะแก้สถานการณ์จนเขาเอาตัวรอดไปได้ แต่เธอไม่หยุดแค่นั้น พูดข่มขู่พระเอกไม่พัก แถมตอนที่เธออยู่ห้องก็ทำเสียงดังให้เขารำคาญ จนเขาเริ่มทนไม่ไหวก่อนจะขึ้นไปเคลียร์กับเธอ แล้วเขาก็ต้องช็อกเพราะเธอต้องการจะแบล็กเมลเขา ซึ่งเธอต้องการ5 ล้าน ถ้าเขาไม่ยอมจ่าย เธอจะแฉว่าเขามีกิ๊ก พระเอกก็คิดหนัก เพราะถ้าความจริงเปิดเผย เขาต้องเสียทั้งครอบครัวและเสียงานที่เขารัก พระเอกก็เครียดหนักก่อนจะไปปรับทุกข์กับเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็ดันแนะนำว่าเขาควรจะเก็บเอเลนให้เธอจากโลกนี้ไปซะ แถมเขายังบอกแผนเป็นฉากเป็นตอนซะอย่างนั้น และในขณะเดียวกัน พระเอกก็เห็นว่าแฟนเหมือนจะไบโพล่ากำเริบ เธอมักโมโหใส่ลูก เขาเลยแอบติดกล้องเพื่อจะดูพฤติกรรมแฟนเขา ส่วนเรื่องเอเลนเขาจะยอมจ่ายเธอ5 ล้าน ก่อนเขาจะนัดกับเธอว่าจะเอาไปให้ที่ห้อง แต่ยังไม่ทันจะให้เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เอเลนพลัดตกระเบียงทำให้เธอต้องลาโลกไป จนแฟนพระเอกรู้ เธอก็ดูหวาดกลัวมาก บอกไม่อยากจะอยู่ที่นี่ พระเอกเลยบอกให้เธอพาลูกไปอยู่กับญาติไปก่อน และในขณะเดียวกันตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อว่าเอเลนจะตกมาเอง ก่อนเขาจะไปห้องเธอจนได้เจอหลักฐานสำคัญ ซึ่งมันเป็นใบสัญญาที่พระเอกเคยเซ็นยินยอมว่าจะกิ๊กแลกค่าเช่าห้อง และนั่นทำให้พระเอกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที แต่เขาก็ปฏิเสธ โดยอ้างว่าเอเลนเป็นแค่คู่นอนชั่วคราวเท่านั้น แต่เธอดันหลงรักเขา อยากให้เขาไปหย่ากับแฟน พอเขาไม่ยอมหย่า เธอคงน้อยใจจนคิดสั้น แต่นักสืบไม่ปักใจเชื่อ จนกระทั่งเขาเจอหลักฐานที่ห้องพระเอก ซึ่งเขาเจอไดอารี่ที่แฟนพระเอกเพิ่งเขียนไว้ว่า เธอดูออกว่าเอเลนพยายามจะอ่อยพระเอก ซึ่งเธอจะทำทุกทางเพื่อจะหยุดพฤติกรรมเอเลน พอได้รู้แบบนั้น นักสืบก็เบนเข็มสงสัยแฟนพระเอกทันที แถมกล้องวงจรปิดยังแสดงให้เห็นว่าเธออารมณ์ไม่ปกติ โมโหร้ายกว่าคนทั่วไป นักสืบก็ค้นข้อมูลจนรู้ว่า3 ปีก่อน เธอเคยเป็นโรคซึมเศร้าจนต้องมาพบจิตแพทย์ ซึ่งหมอก็บอกว่าเธอมาพบเขาแค่ครั้งเดียวและไม่มารักษาอีกเลย นักสืบก็เชื่อว่าเธอน่าจะมีปัญหาทางจิต ก่อนเขาจะขอพาเธอเข้ามาสอบปากคำชุดใหญ่ ซึ่งเธอปฏิเสธทั้งหมด บอกว่าเธอหายป่วยนานแล้ว ส่วนไดอารี่ที่เจอก็บอกว่าเธอไม่ได้เขียนมัน นักสืบก็เริ่มสับสนว่าใครทำเอเลนกันแน่ แถมมีหลักฐานยืนยันว่าวันที่เอเลนจากไป แฟนพระเอกอยู่ในห้องตัวเอง ส่วนทางด้านพระเอกก็เพิ่งจะกลับมาจากข้างนอก สรุปว่าทั้งคู่ไม่มีใครอยู่ในห้องเอเลน ทั้งคู่ก็ถูกปล่อยตัว ในขณะที่นักสืบก็ยังแอบสะกดรอย คอยสังเกตพฤติกรรมพวกเขา จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น ความจริงก็เริ่มปรากฏ นั่นเพราะแฟนพระเอกเริ่มแสดงท่าทีพิรุธ โดยเธอหลอกล่อพระเอกให้นั่งรถไปหาลูก ก่อนหลอกให้เขาดื่มน้ำที่มียาสลบในนั้น ซึ่งเขาก็หมดสติ ก่อนเธอจะขับรถพาเขาไปที่ไหนสักที่ ในขณะที่นักสืบก็คลาดสายตาจนตามไม่ทัน ซึ่งเธอไปโกดังร้างพร้อมกับมัดพระเอกไว้ จนฟื้นขึ้นมาได้ ทั้งคู่ก็มีปากเสียงจนหลุดพูดความจริงออกมา ซึ่งพระเอกบอกว่าเขารู้มาสักพักแล้ว ว่าแฟนแอบคิดไม่ซื่อ เลยจ้างเอเลนมาอ่อยเขา ซึ่งแฟนก็ยอมรับว่าเธอวางแผนจ้างเอเลน เพราะเธออยากได้หลักฐานเพื่อจะนำไปฟ้องหย่าและเอาทรัพย์สินของเขาทั้งหมด แฟนยังบอกอีกว่าที่เธอทำแบบนี้ นั่นเพราะตลอดหลายปี เขาแอบนอกใจเธอมาตลอด ซึ่งเขาไม่เคยซื่อสัตย์ต่างกับหนังสือที่เขาเขียน ก่อนเธอจะขู่ให้เขาเซ็นมอบทรัพย์สินและใบหย่า แต่พระเอกก็ขัดขืนจนเขาหลุดจากเชือกไปได้ แล้วมันก็กลายเป็นว่าจากคนที่เคยรักต้องมาไล่ล่ากันอย่างดุเดือด ซึ่งแฟนก็เริ่มบ้าคลั่งจะเก็บพระเอกให้ลาโลกไป แต่ในระหว่างนั้นนักสืบก็เข้ามาห้ามและช่วยชีวิตพระเอกไว้ได้ หลังจากนั้นนักสืบก็ปิดคดี ซึ่งเขาสรุปว่าแฟนพระเอกเป็นผู้ร้ายทำให้เอเลนต้องตกระเบียง ทั้งที่ลึกๆในใจ นักสืบก็ยังสงสัยว่าอาจไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริง ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้น นั่นเพราะผู้ร้ายตัวจริง มันก็คือพระเอกนั่นเอง โดยเขาวางแผนทั้งหมดเพื่อจะโยนความผิดให้แฟน เขาก๊อปลายมือแฟนก่อนแอบเขียนไดอารี่เธอ เพื่อทำให้นักสืบเชื่อว่าแฟนหึงหวงโกรธแค้นเอเลน จนต้องหาทางกำจัดเธอ แล้วเขาก็วางแผนจัดการเอเลนให้ตกระเบียง โดยแอบติดตั้งระบบเพื่อทำให้เปลที่เธอชอบนั่ง ดีดตัวเธอจนตกระเบียง ก่อนเขาจะแอบย่องเข้าไปเก็บอุปกรณ์ทั้งหมด ซึ่งแผนทั้งหมดนั้นก็คือความคิดของเพื่อนนั่นเอง หลังจากนั้นมาแฟนเขาก็กลายเป็นนักโทษและถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช ส่วนทางด้านพระเอกเขาลอยนวลอยู่ได้ไม่นาน ตำรวจก็สืบจนรู้ว่าเขาคือผู้ร้ายตัวจริง จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ